สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวในลายสินค้าที่ไม่ค่อยจะได้รีวิวกันบ่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น action figure นะครับผมเป็นรุ่นราคาถูกนะฮะไซส์6นิ้วนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของตัว character Rey นะครับผม จากภาคForce Awakens นะฮะในแพ็กเกจของ The Last Jedi นะฮะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ spoil เนื้อหาของ Force Awakens นะฮะก็เลยออกมาตอน The Last Jedi แทนนะครับผม นะฮะซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันกับที่เคยรีวิวไปนะฮะของ Han Solo ตอนวัยรุ่นนะฮะก็ นะฮะกล่องนี้ก็จะเป็นเจาะ Windows นะครับผมเป็น Windows แล้วก็โชว์ตัวสินค้าครึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัว art เนี่ยก็จะเป็นสีขาวแดงนะฮะสไตล์ของThe Last Jedi นะครับผมตรงนี้ก็จะบอกว่า เรนะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่บนดาว Starkiller Base นะซึ่งคือตอนท้ายเรื่องนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับ4 ปีขึ้นไปห้ามเด็กต่ำกว่า 3 ปีเล่นนะฮะแล้วก็ Disney Hasbro นะครับผม แล้วก็ด้านข้างก็มีคำเตือนนะฮะเป็นภาษาต่างๆนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ นะฮะก็จะเป็น artwork นะฮะเป็นลักษณะรูปวาดนะฮะเป็นเรนะฮะถือ lightsaber อยู่นะครับผมมี โลโก้ Star Wars สีแดงนะครับผมตามสไตล์นะฮะ แล้วก็ เว็บไซต์ด้านข้างนะฮะทั้งของ Star Wars แล้วก็ของ Hasbro นะแล้วก็ Disney นะครับผม ด้านหลังก็จะมี เนื้อเรื่องเป็นประวัตินะครับผมโดยสังเขปนะครับหลายภาษานะครับผมแล้วก็คำเตือนเป็นภาษาต่างๆนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะข้างใต้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเอาละเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ นะฮะตัวนี้ที่ผมได้เป็นมือสองนะครับผมก็ จะ แกะมาถูกแกะมาก่อนแล้วนะครับผม นี่นะฮะก็ จริงๆมันก็จะมีสายเอ็นรัดตามสูตรแหละนะฮะอันนี้ก็จะ เขาก็แกะออกบางส่วนแล้วนะครับผมก็ที่ได้มานะฮะก็จะเป็นตัว figure นะครับผม กับ lightsaber นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแล้วก็ backdrop เป็นสีแดงนะครับ นะฮะแกะออกมาแล้วนะครับผมก็ตัว figure นะครับผมก็ เป็นวัสดุ ABS นะแข็งๆนะฮะแล้วก็ตรงแขนนี่ก็จะเป็นยางนิ่มๆนะครับผม หัวเนี่ยก็จะ เป็นยางตันนะ แล้วก็ detail ตัวงานเนี่ยอย่างแรกเลยที่รู้สึกว่าชอบแต่อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นงานที่ออกมาทีหลังก็ได้นะเพราะว่า ตัวใบหน้าเนี่ยนะฮะงาน paint สีนะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม อาจจะมีสี น้ำตาลจุดตรงนี้นะฮะเปื้อนตรงจมูกเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะก็คืองาน paint job อะนะฮะมันดีกว่า Black Series มากเลยนะครับผม นะฮะ ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันออกมาทีหลังงาน paint job เลยดีกว่านะฮะแล้วก็ตัวของ figure เนี่ยดูสูงกว่า The Black Series หน่อยหนึ่งนะครับผม นะฮะแล้วก็เดี๋ยวนะส่วนสูงนี่มันจะอยู่สูงที่เท่าไหร่เอ่ย นะ โอ้เกินไม้บรรทัดอีก เกือบ6นิ้วนะอีก มิลหนึ่งนะฮะก็จะ6นิ้วแล้วนะฮะ ก็ถือว่า ถ้าเทียบกับ ตัว Black Series นะเดี๋ยวนะ ถ้าเทียบกับ Black Series นี่ถือว่าเตี้ยกว่าเลยนะ ก็ประมาณ 5.5 นิ้วนะฮะก็ถือว่า ส่วนสูงขาดลอยอยู่นะ ฮะแล้วก็ ในแง่ detail ทรงผมอะไรเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่าปั้นได้เคลียร์กว่า ตัวของ Black Series ใน Force Awakens เยอะเลยนะฮะเนี่ยอย่างกับลายผมเนี่ยอันเนี้ยมันดูแปลกๆขาดๆเกินๆยังไงไม่รู้นะตอนนี้ดูแบบงานตัวงาน ลงตัวกว่านะครับผม นะฮะ ดูลงตัวกว่าเยอะเลยนะครับผม แต่ว่า ตัว ในแง่ส่วน body เนี่ยอาจจะด้อยกว่านิดหน่อยนะฮะตรงที่ว่าจุดขยับน้อยแล้วก็ เน้นการหล่อชิ้นงานนะเป็น part เดียวกันเนี่ย หล่อเป็นชิ้นพลาสติกชิ้นเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็ประกบเลย นะฮะโดยที่ว่าตัวงานราคาถูกนะฮะราคาก็จะประมาณหาร2ของ Black Series นะฮะก็ถ้า Black Series 1,000ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ถ้าวางห้างก็500อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ500 400ถ้าลดราคาก็300 200ก็ว่าไปนะฮะตัวนี้จะถูกสุดนะฮะ แล้วก็ แต่ว่างานปั้นเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็ลง detail นะฮะมือก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับผม นี่นะฮะผ้าก็มี texture นะแต่อาจจะไม่คมเท่าตัว Black Series นะ แต่ว่าก็ถือว่าทำมาดีนะครับแต่ว่าทาสีแค่บางส่วนนะตรงด้านข้างนะตรงเนี้ยที่เป็นเสื้อยืดสีเสื้อสีขาวๆอ่ะก็ไม่ได้ทาไว้นะฮะก็ เก็บโดย คร่าวๆนะครับคร่าวๆตรงสีกระเป๋านะครับ แล้วก็ตรงขานะฮะแต่ว่าข้อเสียคือมันเห็นเป็นนะฮะ รอยตัดพลาสติกรอยประกบพลาสติกชัดเจนนะฮะ ก็ประกบไม่สนิทด้วยนะครับผมก็ต้องเอามาคาดว่าคงต้องเอามา repaint นะฮะก็เอามาอุดขัดกันนะฮะขัดให้มันเรียบร้อยนะครับผม เนี่ย รอยประกบจะเห็นชัดเจนมากเลยนะครับผมแล้วก็ หัวเนี่ยจุดขยับนะฮะหัวเป็น ball joint ที่ขยับได้ไม่มากเท่าไหร่นะนิดๆหน่อยๆนะก้มเงยได้ไม่มากนะแต่ว่าหมุนได้นะครับหมุนได้รอบ อย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น cut joint ง่ายๆนะ เนี่ยหมุนรอบหมุนรอบนะฮะ ก็เอวก็หมุนได้นะครับผม ก็แค่นี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอามาเทียบกับตัว ฮานโซโลนะครับ ที่เคยออกที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะฮะก็ ถ้ายืนด้วยกันก็จะประมาณนี้นะฮะสูงเท่ากันเป๊ะเลย นะฮะเน้นก็ไม่น่าจะเน้นสเกลอะไรมากนะฮะเน้น ปริมาณของตัว figure นะฮะเท่ากันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ปกตินี่ตัวผู้หญิงนี่มันจะเตี้ยกว่าผู้ชายนะ อันนี้สูงเท่ากันเลยนะฮะ ก็ถ้าเทียบกับ Black Series เมื่อกี้ก็คือพูดง่าย Black Series มันน่าจะตามสเกลนะฮะแต่ว่าตัว Rey ตัวนี้นี่ก็คือ แบบว่านะฮะก็ เน้นส่วนสูงมาตรฐานเลยนะฮะทีเดียวจบนะครับ มาในส่วนของแถมนะครับ นั่นก็คือ lightsaber ของ Luke Skywalker จาก The Empire Strikes Back นะครับผม ก็ตัวดาบเนี่ยออกมาก็ มี detail โดยรวมนะฮะก็ดูรู้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ทาสีนะฮะก็คือแบ่งภาคสีให้รู้โดยคร่าวๆเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตัว lightsaber เนี่ยก็จะมีความใสนะสีฟ้านะครับ แล้วก็สามารถดึงออกมาเนี่ยเป็นตัวด้ามเปล่าอย่างนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวลำแสงนะฮะก็จะมีเดือยเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่ง ก็สามารถถอดประกอบกันได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอามาใส่ที่มือได้นะ มือก็จะมีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะไม่มากนะ แต่ว่าก็สามารถพอดัดได้แล้วก็ยัดดาบเข้าไปได้นะครับผมก็ พอยัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยนะฮะก็สามารถดัดท่านะฮะให้ แบบว่าเท่ๆอะไรอย่างนี้ได้นะยืนนะฮะ ก็ถือว่าไม่แย่นะก็ถ้าซื้อมาตั้งโชว์เล่นเนี่ยก็ถือว่าสวยอยู่นะตัวนี้ นะฮะ paint job paint อะไรก็ทำออกมาได้อยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะไม่ถึงก็ดีมากนะครับ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิว Action Figure นะฮะราคาประหยัดจากStar Wars The Last Jedi นะฮะใน character ของ Rey นะครับผม Starkiller Base นะครับผมถ้าเพื่อนๆถูกใจก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ Hobby and Nerd คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ May the Force be with you ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่านบ๊ายบายจ้า